อัปเดตมาตรการเดินทางเข้าไทย สาม รูปแบบ หลังจากที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะ ได้ประกาศรายชื่อประเทศและพื้นที่เพิ่มเติมที่ได้รับอนุญาตให้การเดินทางเข้าประเทศไทย หกสิบเอ็ด ประเทศ และ สอง พื้นที่กันไปแล้วนะคะ มาตรการการเดินทางเข้าประเทศก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม รูปแบบค่ะ วันนี้จะมาสรุปให้ฟังกันค่ะสามรูปแบบนะคะ รูปแบบที่หนึ่งค่ะ Test and Go ทางอากาศนะคะ ไม่ต้องกักตัวเดินทางได้ทุกพื้นที่ค่ะ รูปแบบที่สองนะคะ รูปแบบ Sandbox Program นะคะ ทางอากาศในพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวค่ะ และรูปแบบที่สามนะคะ คือการกักตัวทางเลือก ไม่ว่าจะเป็น เอ คิว โอ คิว เอ เอช คิว หรือ เอส คิว ค่ะ ซึ่งการเดินทางทั้งสามรูปแบบนี้นะคะ ผู้เดินทางจะต้องมีผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อายุไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ และทางนี้นะคะต้องมีประกันสุขภาพวงเงินคุ้มครองไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ในการเข้าราชอาณาจักรไทยค่ะ จะต้องมีการติดตั้งแอป Thailand Plus เมื่อเข้ามาในราชอาณาจักรไทยแล้วนะคะ ต้องติดตั้งหมอชนะสำหรับผู้ประกอบการโรงพยาบาลหน่วยงานค่ะ ต้องติดตั้งระบบโค้ดในการลงข้อมูลนักท่องเที่ยวค่ะ รูปแบบแรกนะคะ Test and Go นะคะ หรือกลุ่มสีเขียวมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ รูปแบบที่สองนะคะ Sandbox Program นะคะ หรือกลุ่มสีฟ้ามีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ และรูปแบบสุดท้ายนะคะก็คือรูปแบบของการกักตัวแบบทางเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ คิว โอ คิว เอ เอช คิว หรือ เอส คิว นะคะ เรียกว่ากลุ่มสีแดงมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ นี่ก็คือมาตรการการเดินทางทั้งหมดนะคะ แบบสามรูปแบบนะคะ ที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยค่ะ สามารถติดตามข่าวสารและสาระดีๆทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคได้นะคะ สอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง ค่ะ